เกิดเหตุการณ์ รถทัวร์ อันนี้เป็น เหตุการณ์ปกติถนน ลุยทุ่งไหหินเชียงขวางต่อครับสถานีต่อไป เวลาหาแลกเงินกีบก่อน เงินกีบหมดแล้ว แลกเอาไว้ซื้อขนมนมเนยครับ เติมน้ำมันเราเติมจากหนองคายมาเต็มถังแล้วตอนนี้200กว่าโลน้ำมันลงไปนิดหนึ่งประมาณ4ขีด ยังไม่ถึงครึ่งถัง
ครับเช้านี้ก็ ออกเดินทางจากวังเวียง มุ่งหน้าสู่เชียงขวาง เพื่อจะไป ทุ่งไหหินนะครับ ระหว่างทางก็ คร่าวๆก็จะแวะจากวังเวียงก็จะไปแวะที่ตลาดของป่าผาฮอมนะครับ ซึ่งเป็นจุดไฮไลท์ที่ผมอยากแวะ ที่สุดนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งกะว่าจะ ไปพักกินข้าวเที่ยงที่ศาลาภูคูณหรือแยกภูคูณนะครับ ซึ่งตรงนั้นเนี่ยจะแยกไปเชียงขวางพอดีนะครับ ยังไงก็ติดตามชมบรรยากาศการเดินทางได้เลยครับ ตรงนี้นี่ก็คือ ช่วงออกจากวังเวียงขึ้นเหนือนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นน้ำซองนะครับ ด้านขวามือที่เห็นก็จะเป็น ทางรถไฟนะครับ แล้วก็ทางซ้ายมือก็จะเป็น ภูเขาหินปูนนะครับ เทือกยาวๆนะครับ วังเวียง ถ้าใครไปวังเวียงก็จะเห็นเทือก เขาหินปูนตรงนี้ยาวเหยียดนะครับ รวมทั้ง ผาหนามไซที่พวกเราไปปีนมาเมื่อวานนะครับ ก็ได้ กำลังหน้าขากันไปตามๆกันครับ ต้องขับรถอีกทั้งวันนะครับ ซึ่งถือว่าเหนื่อยเอาการเหมือนกันนะครับ อากาศไม่ร้อนนะครับ อากาศไม่ร้อนเย็นสบาย อุณหภูมิ ประมาณ 17 องศานะครับ ร้อนสุดก็ประมาณ 20 องศา ก็ขับกันทั้งวันแหละครับ ก็ไม่ได้รีบครับ รีบไม่ได้ครับ เพราะว่า ถนนไม่ดีนะครับ นี่รถเจ้าถิ่นเขานะครับ รถเจ้าถิ่นเขาก็พยายาม เขาก็ขับกันแบบนี้ครับ ใครไปลาวก็ระมัดระวังกันเอาเองนะ ทั้งรถเจ้าถิ่นรถบรรทุกหลายๆล้อ 10 ล้อ 20 ล้อนะครับ เด็ก สัตว์เลี้ยงนะครับ เคยเจอหนักสุดก็เด็กเล็กๆนะครับ นั่งเล่นอยู่กลางถนนนะครับ แล้วก็ใต้ร่มไม้ครับ เราบางทีก็ไม่ทันสังเกตเนาะ พอไปใกล้ถึง <laughs> พบจ๊ะเอ๋เลยนะครับ แต่ก็ไม่ถึงกับนั่นหรอกครับ ก็หลบหลีกกันได้นะครับ ตามสภาพทางก็ประมาณนี้แหละครับ มีรถบรรทุก มีรถทุกชนิดนะครับ ที่วิ่งผ่านกันตลอดทั้งวันนะครับ แล้วก็มีหลุม มีบ่อ มีอะไรต่อมีอะไรเยอะแยะครับ ถนนในลาวนี่คาดการล่วงหน้าอะไรไม่ได้เลยนะครับ ขอบอกนะครับ เลนเส้นแบ่งกลางถนนก็ไม่มีหรอกครับ เพราะว่าที่นี่แทบจะไม่มีอะไรบ่งบอกสัญญาณจราจร ให้เห็นชัดเจนครับ ต้องระมัดระวังกันเอาเองนะครับ ทั้งเขาทั้งเรานะครับ ก็ดูบรรยากาศตามคลิปได้เลยครับผม สภาพทางในลาวนี่ จะมีความรู้สึกว่าเหมือนเหมือนกัน ไม่ว่าขับไปสักกี่สิบกี่ร้อยโล เราจะมีความรู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมขับอยู่ที่เดิมนะครับ ก็เพราะว่าที่ลาวภูมิประเทศจะเป็นลักษณะภูเขา สลับซับซ้อน มีทุ่ง หญ้าทุ่งนาบ้างนะครับ และก็มีแม่น้ำซึ่ง มีความรู้สึกว่ามันเหมือนกันคล้ายกันครับ จนบางทีพวกเรานึกว่า เอ๊ะ เราทำไมขับวนอยู่ที่เดิมนะครับ แต่ก็ไม่ใช่หรอกครับ มันเป็นแค่ความรู้สึกครับ เป็นการเดินทางที่ แปลก อย่างหนึ่งเหมือนกันนะครับ หลังจาก ขับจากวังเวียงออกมาได้ประมาณสัก 2 ชั่วโมงนะครับ เราก็เริ่มเข้าสู่พื้นที่ของตลาด ขายของป่าผาฮอมนะครับ นี่ก็จะเป็นจุดตรวจของเจ้าหน้าที่ลาวนะครับ ส่วนมากก็เห็นตรวจรถโดยสารนะครับ รถโดยสารเมื่อกี้นะครับ ก็จะเป็นรถตู้ยี่ห้อฮุนไดนะครับ ซึ่งมีเยอะมาก นะครับ แล้วก็จะมีรถบัสนักท่องเที่ยวนะครับ นี่ครับพระเอกของที่นี่ก็คือรถบรรทุกครับผม ทั้ง 10 ล้อและ 10 กว่าล้อ 20 ล้อนะครับ ตามตลอดทางเลยครับ แล้วก็จะมีรถบรรทุก เบียร์ลาวนะครับ ซึ่งเยอะมากวันนั้นนี่นับได้ประมาณ 10 คันครับ ที่เราขับไป จากวังเวียงไปถึงแยกภูคูณนะครับ เป็นนับได้เป็น 10 คันนะครับ เฉพาะรถขนเบียร์เนี่ย แล้วก็รถบรรทุกดินอีกเพียบเลยถึงแล้วครับ ตลาดขายของป่าผาหอม
กาดผาฮอมวิว 900 กิโลเมตร ผาหอมผาหอม ผาฮอม ตัวเป็นๆก็มีนี่ ดู โอ้เสียดายเขาไม่ได้กลับบ้านเนาะถ้ากลับบ้านนี่เขาซื้อไปนะ หลายวันอยู่นี่ นี่ภูหินภูหินน้ำผึ้งน้ำผึ้ง เออ ปูปูปู ดู ผาหอมผาหอม กาดผาหอม ไม่ละ50,000ไม่ละ50,000อันนั้นโลนั่น อันนั้นปิ้งอ่ะนะ อันนี้โลคืออย่าง
หลับหก
ลามหอกอ๋อ อันนี้ก็หอก
ปิ้งหอก
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวถามหมู หมูที่กินบ่เนาะ เอ้ยปิ้งหอก มีปู ปูปิ้งปูจี้ นี่ โอ้พริกแดง โอ้ ปิ้งปู ไม่เท่าไหร่นี่
ไม้หนึ่ง10,000 กีบ
ไม่10,000 กีบ หมื่น เดี๋ยวไปเอาเงินกีบกันเด้อ <laughs> มีเงินกีบ ดูนั่น ปิ้งหอกปิ้งหอกเดี๋ยวให้ยอกกันละ กินปิ้งหอกผาหอม
ไปก่อยกันต้มโมตีโรงเรียนเนาะปล่อยไว้ลาวนี่สักเดือนนะครับเนาะปล่อยอยู่โรงเรียนนั้นจะได้เห็น
ว้า เนี่ย ดูกินไปเลย เอาเลย น้ำ
ไก่นี่น้อยเนาะ
เนาะ
ไปเจอบางเมืองแล้วเจอหวานโอ้โหดึงปุ๊บ
เนาะ
ล่าจะมาเอาอัน สามโคก เปิดแบบนี้มันกินตุ๊ก
แซ่บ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  เคยกินอยู่ มาเขาแล้วที่เขากินนั้นปุ๊บเนี่ย อย่างก็ ที่เขาไว้กินอาหารปลาเขาแล้วอะ
บ้านนั่นบ้านเงิน
ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้อย่างก็ นาเตย อยากนาเตย เออ อันนี้ซื้อไปเข้ายากะ อ๋อ นี่เหรอ นี่คือ
น้ำมันปู
น้ำมันปู อ๋อ น้ำปู โอ้ นี่ยาดอง เติ้นบอกอ่ะ ยาดองอ่ะ ได้รับผาหอมครับ เรียบร้อย อุ้ย กินข้าวอิ่มแล้ว ไปเชียงขวางต่อ Let's go. ทางรถไฟอยู่ข้างบน ทางรถยนต์อยู่ข้างล่าง เป็นแบบนี้ เห็นบ่ เห็นบ่ ยอด สุดยอดหลายสุดยอดหลาย โอ้ ปะยักษ์ไปเห็นแล้ว โอ้สวนกันแฮม
ครับนี่แหละครับที่ผม บอก ก็คือพระเอกของที่นี่เขา สวนทางกัน ครับออกจากตลาดผาฮอมมาไม่ไกลนะก็ขึ้นเขาครับ
เดี๋ยวว่าก่อน เดี๋ยวปล่อยมันสวนกันก่อน
เจอรถ
Get back get back
พ่วง ครับสวนทางกันเป็นทางโค้ง บนเขานะครับซึ่งทางซ้ายนี่จะเป็นเหวนะ
อันนี้เป็น เหตุการณ์ปกติถนน ในลาวนะครับ เพราะว่ามี รถพ่วง ขนส่งสินค้าจากจีนลงมาครับก็จะเป็นแบบนี้แล้วข้างทางนี่เห็นไหมมันจะเป็นร่องน้ำอันนู้นก็จะเป็นเหว <coughs> ต้องใจเย็นนะครับขับรถเส้นนี้ ใจร้อนไม่ได้หรอก สายซิ่ง ไม่ได้เลย เจ็บจริงตายจริง อ่ะถือว่า ใครที่ชอบขับแบบซิ่งๆเนี่ยก็ดู ไว้ครับ มีน้ำใจให้กันเท่านั้นถึงจะไปรอด การใช้รถถนนใช้ถนนที่เราเนี่ยพิสูจน์ได้เห็นว่าการแบ่งปันนะครับน้ำจิตน้ำใจสำคัญที่สุด เลย โอ้มันบีบโก้งนี่มาได้ ไปไปไป ตามหลังมาอีกคัน ถ้าลงนี่ซ้ายเหวเลยนะ บึ้งเลยอะ ไปไปไปเนี่ยดินถล่ม ดินถล่มเห็นไหมน้ำตก คุณเอ้ย
ตอนนี้เราก็ถึงเมืองกาสีนะครับ จากตลาดผาฮอมมาก็ไม่ไกลเท่าไหร่ ถึงเมืองกาสีแล้วก็จะมุ่งหน้าไปที่ภูคูณก่อนนะครับ เพราะว่าต้อง ไปแวะพัก กินข้าวที่ภูคูณครับ แยกภูคูณ จากนั้นก็จะเดินต่อไป เดินทางไปต่อเชียงขวางครับ เชียงขวาง วัวครับ วัวเยอะมากเลยที่ลาวครับ แล้วก็จะเดินดุยดุยดุยกลาง
โบโบ
ประมาณนี้แหละครับ ผมไม่สนใจ รถนะครับ เราต้องหลีกเขาเองนะครับผม
โบ
เยอะมากครับทั้งวัวควาย
โอ้ย โอ้ย
เป็ดไก่
บ่เบิ่งรถเลยเนาะ
เด็กครับต้องระมัดระวัง คลิปวันนั้นเจอเด็กนั่งเล่นกลางถนนครับ
นี่คือ มนต์เสน่ห์ของการเดินทางนะครับ
เข้าโค้งไปพอปุ๊บเข้าโค้งไปปุ๊บพอผมก็เจอปั๊บเลยนั่งเล่นกลางถนนหัวแดงๆครับแต่ละคนนี่หลบ เฉียดชิวครับเฉียดชิว
น้ำนิ้ง74 กิโลแก๊งสามชามาแล้วแก๊งสามชา แก๊งยากแรงเย็นยังไงอย่างนี้ มันไม่เปิดทางให้เราเลยเหรอเฮ้ย มันใจมันว่าครับ มันบ่นายใจว่าบางงานนี่นะครับรถคนจีนนี่ คนถิ่นนี่นะ เมื่อกี้เจอฝรั่งฝรั่งบนบอกว่าคนขับรถบรรทุกไม่มีน้ำใจเลย ไม่มีมารยาทเลย จะตบซ้ายตบขวาเนี่ยไอ้นี่นะ ขวางเต็มถนนเลยอ่ะ เรามาลุ้นกันว่าเราจะได้แซงเมื่อไหร่นะครับ วิวอย่างสวยเมื่อกี้เรามานะครับที่นี่ ข้ามมาแล้ว ไม่รู้มาได้ไงเนี่ย เด็ด
ครับก็ขับกันมา แบบสะบั้นหันแหลกตอนนี้ก็มาถึงภูเพียงฟ้านะครับ ซึ่งจุดนี้ก็เป็นจุดชมวิวจุดหนึ่งนะครับที่สวยงามแต่เขายังไม่เปิดให้บริการนะครับมีรั้วปิดกั้นอยู่เราก็เลย ยังไม่แวะครับ ก็มุ่งหน้าไปที่ศาลาภูคูณหรือแยกภูคูณก่อนนะครับเพราะว่า เวลาก็เที่ยงกว่าๆแล้วครับยังไม่ได้กินข้าวกันเลยนะครับส่วนผมก็ ปิ้งฮอกที่ผาหอมก็หมดไปแล้วนะครับ กับการยืนขับ เกือบตลอดทางเลยนะครับ นี่ก็วิ่งมาก็มาเจอ รถขนเบียร์ลาวอีกแล้วครับผมโอ้โห เจอนับ10คันเลยครับเส้นนี้เพราะว่าสามารถไปเชียงขวางได้นะครับ แล้วก็ไปหลวงพระบางก็ได้นะครับ เส้นนี้ แต่ออกจะ อ้อมไกลหน่อยนะครับ ถ้าไปหลวงพระบาง ซึ่งขากลับเราก็จะย้อนกลับมาเส้นนี้แล้วจะลงไปกาสีเพื่อขึ้นไปภูเก้าหลักครับ ยังอีกยาวไกลครับสำหรับการเดินทาง
บ้านลักห้า โอ้ห้าลักก็จะถึงภูคูณแล้ว ไม่อยู่เลย ม้วนเลย ตามตูดไอ้ยักษ์ไปอีกแล้ว รถขนเบียร์ลาวกันนี่ โอ้ ลงไปเลย โก้โก้โก้ การปัก บายบาย สามแยกภูคูณนะเด้อ สามแยกภูคูณสามแยกภูคูณ จะเลี้ยวขวาไปเชียงขวางเลี้ยวใต้ไปหลวงพระบาง แต่เขาจะเลี้ยวขวาไปเชียงขวาง ก็มาถึงสามแยกภูคูณครับ นี่ <laughs> สภาพคนดูโอ้คุณ ดู สภาพรถ โอ้
ไม่ต่างจากคน
ไม่ต่างจากคนเลย ดูครับ นี่สามแยกภูคูณ สามแยกภูคูณเรามาจากทางนี้ทางฝั่งนี้ก็คือมาจากวังเวียง ถ้าจะไปทางนี้ก็ไปหลวงพระบาง ทางนี้ก็จะไปเชียงขวางทุ่งไหหินที่เราจะไปตอนนี้พักกินข้าวกันครับ ดูสภาพรถ ขนาดหมวกกันน็อกห้องดูนี่ ฮะ โอ เค ครับเดี๋ยวหาอะไรกินกันก่อน สภาพแต่ละคนไม่ต่างกันเลย สุดยอด <laughs> หนุมานคู่คุณ ดู สามแยกภูคูณสามแยกภูคูณ มีร้านค้าร้านขายอยู่ มันมากวันนี้ เดี๋ยวเจอกันเชียงขวางเชียงขวาง โอทูเชียงขวาง เราจะไปทุ่งไหหินเลยอันนี้จากสามแยกภูคูณ